จากสายน้ำของน้ำตกสิริภูมินำสู่พระราชเสาวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสู่การจัดตั้งหน่วยวิจัยประมงบนพื้นที่สูงดอยอินทนนท์เพื่อการส่งเสริมอาชีพการประมงบนพื้นที่สูงไม่ว่าจะเป็นปลาสเตอร์เจียนหรือปลาเรนโบว์เทราต์วันนี้ประสบความสำเร็จมากว่า ห้าสิบ ปีเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเยาวชนและประชาชนโดยทั่วไปเข้ามาศึกษาองค์ความรู้เพื่อนำไปพัฒนาต่อยอดเป็นประโยชน์ในด้านการประมงของประเทศค่ะทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้แหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์จากน้ำตกสิริภูมิในพื้นที่ของสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ เป็นหนึ่งในพื้นที่สำคัญภายใต้การดำเนินงานของมูลนิธิโครงการหลวงที่ดำเนินงานวิจัยพัฒนาทดสอบงานประมงพื้นที่สูงจนประสบความสำเร็จในการสืบสานตามพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรักษาและต่อยอดในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงมีพระราชดำริให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องใช้ทรัพยากรน้ำให้เกิดประโยชน์สานต่อพระราชเสาวนีในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อให้กรมประมงดำเนินการหาแนวทางพัฒนาการเลี้ยงปลาสเตอร์เจียนบนพื้นที่สูงเพื่อสร้างอาชีพและรายได้ทดแทนการปลูกฝิ่นพร้อมได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนเริ่มต้นเพื่อนำไปซื้อไข่ปลาจากประเทศเยอรมันและประเทศรัสเซียนำมาเพาะเลี้ยงในโครงการหลวงบนดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ โดยในปัจจุบันได้มีหน่วยวิจัยประมงพื้นที่สูงดอยอินทนนท์มูลนิธิโครงการหลวงจังหวัดเชียงใหม่สามารถเพาะเลี้ยงปลาสเตอร์เจียนได้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และสามารถทำคาเวียร์ได้เมื่อเลี้ยงได้ หก ปีขึ้นไปและเนื้อปลาสามารถขายได้เมื่อเลี้ยงได้ สามปี
คาเวียร์เนี่ยคือวิธีการถนอมอย่างหนึ่ง เพราะว่าเพื่อที่จะนำไข่พวกนี้อยู่ได้นานไข่เนี่ยได้มาจากปลาไซบีเรียนสเตอร์เจียนขั้นตอนนี้คือการคัดไข่ที่เสียหรือฝ่อออกไม่ให้ปะปนในไข่ดีจากนั้นเราก็จะทำการผสมเกลือเพื่อให้มีความเค็มเข้ามา ช่วยในรสชาติเพิ่มขึ้นแล้วก็สามารถที่จะอยู่ได้นานปลาสเตอร์เจียนเนี่ยเราก็รับสนองของพระราชินีพระพันปีหลวงโดยพระราชทานเงิน ให้มาซื้อไข่มาจากประเทศรัสเซียตอนนี้ก็สิบเจ็ดปีแล้วก็มีความก้าวหน้าต่อเนื่องเพราะเราผลิตคาเวียร์ได้บ้านเราเป็นเมืองร้อน <laughs> แต่บนดอยอินทนนท์ได้เปรียบอย่างหนึ่งคือมีน้ำเย็นตลอดทั้งปีก็สามารถที่จะเลี้ยงปลาสเตอร์เจียนนี้ได้ใช้น้ำที่สะอาดครับใช้น้ำจากน้ำตกสิริภูมิ
อร่อยเลยค่ะสุดยอดพรีเมียม นอกจากนี้มูลนิธิโครงการหลวงยังได้ส่งเสริมการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงด้านการประมงเพื่อให้ราษฎรใช้เป็นแหล่งเรียนรู้การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเพื่อบริโภคและสร้างรายได้ โดยมีหน่วยงานประมงย่อยบ้านแม่กลางทำหน้าที่ถ่ายทอดความรู้สู่ประชาชนและเยาวชนที่สนใจเข้ามาศึกษาเรียนรู้และนำความรู้ไปพัฒนาต่อยอดงานด้านการประมงต่อไป
หน่วยย่อยตรงนี้คือโครงการประมงบ้านแม่กลางหลวง อันนี้ของเราเนี่ยจะเลี้ยงปลาสเตอร์เจียนโดยเฉพาะเลยเพื่อที่จะขยายต่อจากข้างบนลงมาจากหน่วยหน่วยแรกที่เราไปดูกันเมื่อกี้อันนี้จะเป็นหน่วยของปลาสเตอร์เจียนโดยเฉพาะเพื่อที่จะศึกษาที่สำคัญคือต่อยอดมาจากข้างบนเพื่อขยายแล้วก็ให้ชาวบ้านเนี่ยในหมู่บ้านเนี่ยมีอาชีพนะครับเข้ามาดูได้เพราะว่าอันนี้จะเป็นแหล่งแหล่งใหญ่ ในการเลี้ยงปลาสเตอร์เจียน
จึงนับเป็นความสำเร็จของประเทศไทยซึ่งถือเป็นเมืองร้อนแต่สามารถเพาะเลี้ยงปลาเมืองหนาวอย่างปลาเรนโบว์เทราต์และปลาสเตอร์เจียนซึ่งนำไข่มาทำคาเวียร์ โดยปัจจุบันราคาเนื้อปลาสเตอร์เจียนขายอยู่ที่กิโลกรัมละแปดร้อยบาทส่วนคาเวียร์ขายกิโลกรัมละ หกหมื่น บาทถือเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์พรีเมียมของมูลนิธิโครงการหลวงที่ร่วมสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในงานประชุมสุดยอดผู้นำเอเปก สองพันยี่สิบสอง อย่างประทับใจ จึงนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ด้วยสายพระเนตรอันกว้างไกลของพระผู้ทรงก่อตั้งโครงการหลวงสู่พระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทั้งสองพระองค์ทรงมุ่งมั่นในพระราชฤทัยเพื่อสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการหลวงต้นแบบการพัฒนาพื้นที่สูงแบบยั่งยืนแก่ชาวเราและชาวโลกสืบไป ในการจัดตั้งหน่วยวิจัยประมงบนพื้นที่สูงดอยอินทนนท์ เพื่อทำการศึกษาวิจัยเพาะเลี้ยงปลาเรนโบว์เทราต์โดยเฉพาะอย่างยิ่งปลาสเตอร์เจียน ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับมูลนิธิโครงการหลวง เป็นที่นิยมของผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศสร้างรายได้อย่างมั่นคงให้กับชุมชนบนพื้นที่สูง และเป็นสัตว์เศรษฐกิจอันสำคัญของประเทศไทยต่อไปในอนาคตสวัสดีค่ะ